สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เดวิลเมไคลพิคออฟคอมเบท ชุบอืม
มะม่วงมันกับมะม่วงสุกอยู่ใน
ครับ เดวิลเมไคลพิคออฟคอมเบท ชุบจริงๆผมก็เล่นไปนิดหน่อยเลยนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็ได้เวอร์จิลมา สองตัว เออดันเต้ล่าง เลยนี่ยังไม่ได้เวอร์จิล ล่างข้ามมิติก็ยังยังไม่ได้ เวอร์จิลล่างนี้ I am the Storm ได้ด้วย นี่
ข้าวกินไก่ยังมือ
ยัง
อืมจริง
รอพี่ไม้ ลุง ไม่รู้ อยู่อันดับหกสิบ
You're going down.
ปุ๊บ
Go to hell!
มอนเตอร์ก็เป็นมอนเตอร์แรกที่เขาแจกมาให้เล่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลดี้ที่แจกมาให้เล่นแต่ว่า ผมไม่เอาใส่ทีมนะครับ เพราะว่าผม เล่นเลดี้ไม่เก่งเลยครับ เล่นไม่เก่ง เอาง่ายครับ ผมปั้นเลดี้โง่มากครับ ก็เลยไม่เอามาด้วย แล้วเดี๋ยวมันก็จะมี skill ปาดาบไปตีแล้วก็ใช้ ดาบ ยามาโตะตี ใช่ เอาเอาดาบยามาโตะตี แต่ว่าไม่ได้ชักออกมาฟัน ฟาดเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเหมือนเตอร์ลองหมัดให้ดูแต่ว่า ไม่ถึงตัวล่างเลย สามารถสลับเป็นโหมดมือได้ ตอนแรกก็เป็นโหมดมือนะแล้วก็สลับ เป็นโหมดเท้า สลับได้เลยมีระยะเวลา cooldown นิดหน่อย damage ก็จะแรง เพราะว่านี้ค่อนข้างที่จะเก่ง ปึ๊บ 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 มันเป็นเป็น uppercut ขึ้นไปทีเดียวตายครับ ขนาดบอสชั้นหกลงเข้าไปทีเดียวก็แทบช็อกเหมือนกัน แบบว่าหลับ แทบจะหลับอัตโนมัติเลย มันก็กระโดดมา เป็นสิบ เป็นเป็น จิ้มแล้วก็จะมี skill จิ้มมือแล้วก็ cooldown น้อยมาก สามารถจิ้มได้แบบ ไม่หยุดไม่หย่อน จิ้มจิ้มจน มันต้องร้องว่าพอแล้วพอแล้ว อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ เก่งในระดับหนึ่งเลยมอนเตอร์ร่าง มือเท้า แล้วก็ร่างดาบเนี่ยถ้าปั้นถูกก็น่าก็ค่อนข้างจะแจกแต่ผมปั้นไม่ค่อยถูก เลดี้ผมก็ปั้นไม่ค่อยถูกเวทีเนี่ย ก็ปั้นไม่ถูกเหมือนกันปั้นมั่ว มันไม่ได้เก่งอะไรนะก็เลยไม่ได้เก่งอะไรมากวางปืนเนี่ยบางทีเราจะเก็บไว้ใช้กับบอสนะ อืม มา ก็ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น skill อะไร แต่ถ้ากด ulti เยอะกัน มันเต้ร่างนี้จะดีกว่าเวทีตรงที่มันสามารถ ตีบนอากาศได้ไม่เหมือนเวทีร่าง จะเป็นร่างแบบ ถ้ากดตีบนอากาศปุ๊บ ก็เป็น การ กระโดดลงมากระโดดลงมา กระโดดลงมา กระโดดลงมาที่ เหมือนเหมือนไรเดอร์คิกอะครับ ถ้าใครเคยดูมาไรเดอร์ก็จะนึกภาพออก ซึ่ง เอ่อ เดวิลเมไคลพิคออฟคอมแบท เป็นภาคแรกที่ผมเคยเล่นใน Devil May Cry นะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่รู้ ตอนนี้จุดอ่อนจะอยู่ที่หลังนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือยืนตีมันจากด้านหลัง ทางที่อยู่ด้านหลังนี้เลยก็จะยืนตีจากด้านหลัง และที่แนะนำให้ใช้เท้าเตะ อัปเปอร์คัตต่อยดาบ ตายแล้ว นะครับ นี่อัพเป็นห้าสิบสามแล้วนะครับนี่ ตอนแรกผมไปไกลสุดที่ห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วผมก็มาที่ห้าสิบสาม เออตกไปที่หกสิบก็มาที่ห้าสิบสาม เกือบหลับเลยนะครับ นันเต้ร่างนี้ผมมีแล้ว เลดี้มีแล้วเลดี้ผมมีทั้งสองร่างเลย เป็น เอ เวลหนึ่งเหรอ อาวุธเป็นเข็มมังกร การ์ด นะครับอันนี้ ส่วนเซ็ตผมเดี๋ยวผมเอาให้ดู ผมก็จะเล่นถึงนี่แล้วนะถึงตรงนี้ ยอดปีศาจผมไม่มีอะไรมาก อืม นี่สิยังสิบอยู่เลย ยังเล่น story นี้ไม่ไหวนะครับ อืมเวอร์จิล เวลสามสิบสี่นะครับ ก็จะสามสิบห้าแล้ว อัพไปนี่เวอร์จิลขึ้นเป็นสิบแล้วนะครับ ดาบเลเวลสามสิบเจ็ด นี่ใช้เป็นดาบใหญ่นะครับ แล้วก็เหลือดันเต้ร่างนี้ที่ต้องเป็นสิบ มันต้องเป็นสิบสองอะไรเนี่ย
สบายพอแล้วมั้งลูก นอนดีกว่าไหม